What's up สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกมแบบ Anime Ranger X หรือว่า ARX นั่นเองซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เราจะมาทำการสปอยอัปเดตละกันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาปล่อยมาเขาปล่อยแบบตัวรูปตัวละครมาให้แบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม นะครับผมโอเคก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่ามา นับตัวแรกที่ผมอยากจะพูดถึงตอนนี้น่าจะขึ้นเอาไว้บนจอนะบนจอนี้ก็คือในส่วนของตัวกิลกาเมสถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษทุกคนแล้วกันแต่ว่า นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิลกาเมสซึ่งโหตัวโมเดลตัวละครนะผมทำมาใช้ได้นะแต่ทำผมงงอย่างหนึ่งทำไมมันไม่มีทำไมไม่เห็นหน้าวะทุกคน <laughs> ทำไมไม่เห็นหน้าวะนั่นดิคือหน้าหายไปไหนวะนั่นดิเดี๋ยว หน้าหายนะกิลกาเมสกูหน้าหายนะฮะแต่ว่าส่วนอื่นคือดีอยู่นะครับผม นะครับผมแล้วก็อัปเดตหน้าน่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับกิลกาเมสนะครับผม นะครับผมอันที่สองนะอันนี้อันสุดท้ายแล้วที่เป็น อันนี้นะครับผมก็จะเป็น เซเบอร์นะครับไม่แน่ใจว่าใช่เซเบอร์ไหมเดี๋ยวให้ดู แบบเซเบอร์ปกติ เซเบอร์ ผมมีเปล่าวะ อันนี้คือเซเบอร์ปกตินะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นเซเบอร์ปกตินะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเซเบอร์ที่ในรูปนะเดี๋ยวขึ้นปุ๊บขึ้นมาเลยในรูปอันนี้เป็นเซเบอร์ในรูปนะครับผมก็ น่าจะเป็น rework น่าจะเป็นแบบ rework หรือว่าน่าจะผมว่าน่าจะเป็นตัวใหม่น่าจะไม่ re น่าจะเป็นตัวใหม่นะฮะน่าจะเป็นตัวใหม่นะครับผม ก็ ประมาณนี้สำหรับสปอยอัปเดตแล้วก็วันที่เขาน่าจะอัปเดตผมคาดคะเนน่าจะวันอาทิตย์ แล้วก็ น่าก็คือวันนี้ช่วงดึกนะผม ถ้า เอาจริงๆผมแนะนำทุกคนนะนอนนะไม่ต้องรอถึงเช้าหรอกครับกว่ามันจะอัปเดตนะนี่เป็นชาติครับ นะผมก็สำหรับคลิปนี้วันนี้แล้วกันนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะผมเอาจริงผมไม่มีคลิปจะลงนั่นเองแค่เลยมาอัดคลิป นะครับผมโอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 จ้า